ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel นะคะ วันนี้นะคะปายจะมาสอนทุกคนนะคะทำคุกกี้ชาเอิร์ลเกรย์หอมๆค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ถ้ากินกับชาเอิร์ลเกรย์นี่คือเข้ากันมากนะคะ คือปางได้ไปเจอสูตรนี้นะคะ มาในYouTube นะคะ Channel Baking with Chicken นั่นเองนะคะ ซึ่งนางสอนทำ London Fog ค่ะ ก็คือตัวนี้คือคุกกี้ London Fog นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นคุกกี้ที่ London Fog เนี่ยมันคือชาลาเต้ที่คนลอนดอนชอบทานกันมากๆนะคะ คือเป็นการผสมผสานระหว่างชาเอิร์ลเกรย์นมแล้วก็วานิลานะคะทุกคน ซึ่งมันแบบเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆนะคะปังก็เลยแบบเห็นปุ๊บแล้วอยากทำทันทีนะคะ เราก็เลยแบบว่าได้น้องออกมาแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าขอบข้างนอกเนี่ยจะมีความกรอบนะคะ และข้างในก็ยังมีความแบบนุ่มๆหนึบๆอยู่นั่นเองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้คือเตรียมชาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเอามากินด้วยกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาไวท์ช็อกโกแลตนะคะ ไปละลายในไมโครเวฟค่ะ และนี่ก็คือละลายน้องเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาละลายไวท์ช็อกโกแลตคือต้องระวังไหม้มากๆนะคะ คือแค่แบบว่าเวฟแป๊บหนึ่งให้มันเริ่มหลอมๆแล้วก็มาคนในชามให้เขาละลายนะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะเราก็จะมาผสมส่วนผสมของแห้งกันค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีเกลือผงฟูเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็มีผง white malt แล้วก็มีผงชาเอิร์ลเกรย์นั่นเองนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างด้วย ตะกร้อมือค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือพัก เนยนะคะ จนเนยน่ะนุ่มเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะใช้เนยกับน้ำตาลเนี่ยตีรวมกันก่อน เป็นเนื้อครีมมี่นะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้ออกมานะคะ ก็จะฟูๆนะคะ โอเค ต่อมาเราจะมาใส่ไข่ไก่กับกลิ่นวานิลาลงไปกันค่ะ ตีต่อนะคะ โอเคค่ะ เราก็ตีกันจนแบบเนื้อเนียนเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไวท์ช็อกโกแลตนะคะ ที่เราทิ้งไว้ให้แบบเย็นแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็คือเข้ากันดีแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม อ่ะต่อมานะคะเราก็จะมาใส่ส่วนผสมของของแห้งกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคือตอนนี้มันหอมมากเลยมันมีแบบ กลิ่นมอลต์กลิ่นไวท์ช็อกโกแลตคือกลิ่นเอิร์ลเกรย์คือแบบ ดีมากนะคะทุกคนโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเอาส่วนผสมนะคะตรงนี้คือเนื้อออกมาก็คือจะออกมาแบบนี้เลยคือมันจะมีความเหลวๆแบบว่าเหมือนเนื้อ butter ของบราวนี่นึกออกไหมคือจะมีความเหนียวๆแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนผสมนี้นะคะไปแช่ตู้เย็นนะคะสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะเพื่อให้หน้าน้องเขาเซ็ตตัวนะคะแต่มะปรางมีเวลาไม่มากกะว่าเดี๋ยวจะเข้าช่องฟรีซนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเอาออกมาตักนะคะ ขณะที่กำลังรอเซตตัวนะคะเราก็จะมาทำส่วนผสมต่อไปนะคะอันนี้ก็จะมีส่วนผสมทั้งหมด3อย่างนะคะก็จะมีโกโก้นิปผงชาเอิร์ลเกรย์นะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนั่นเองนะคะซึ่งเป็นน้ำตาลทรายแบบยังไม่ฟอกสีนะคะก็จะมีสีน้ำตาลแล้วก็เกล็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเอา3อย่างรวมกันแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะเอามา โรลลิ่งนะคะน้องก่อนที่จะเอาไปเข้าไปอบนั่นเองเนาะ อันนี้ก็แช่ช่องฟรีซไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็จะมาใช้สกู๊ปตักกันนะคะอันนี้รอบนี้ใช้อยู่ที่ 3.5 เซนนะคะประมาณนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะแล้วก็จะตักน้องออกมา โอเค อันนี้ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณ30 กรัมได้นะคะแล้วก็จะมา กลิ้งน้องนะคะคลึงให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะมาคลุก ใน ส่วนผสมที่เราทำเอาไว้แล้วนะคะ โอเค ได้แบบนี้ออกมานะคะแล้วก็จะใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้ก่อนมะปางว่าพอดีวันนี้ดึกแล้วนะคะมะปางว่าเดี๋ยวไว้จะมาอบวันพรุ่งนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนออกมาก็จะได้น้องหน้าตาแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะก่อนที่เราจะเอาไปอบนะคะเราจะพักน้องเขาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา1ชั่วโมงนะคะหรือว่าใครไม่มีเวลาเหมือนมะปางนะคะก็สามารถแช่ข้ามคืนได้เลยนะคะในช่องธรรมดาค่ะงั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาอบกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ปางก็ใช้เวลาในการอบทั้งสิ้น 14 นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งน้องให้เย็นลงนะคะบนถาดร้อนๆนะคะประมาณ 5 นาทีจากนั้นค่อยแซะวางบนตะแกรงค่ะ อบออกมาแล้วนะคะ ก็ได้น้องหน้าตาน่ารักน่าทานแบบนี้นะคะ นี่ก็คือชิ้นของเขานะคะ ก็จะมีความแบบนี้ค่ะทุกคน จะมีความแผ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เห็นแบบไม่ได้เล็กๆนี้ไหมก็คือจะเป็นผงชาที่เราใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เกล็ดตรงนี้ก็คือจะมีความกรอบความหอมความแบบว่าเหมือนแบบ เป็นคือโกโก้นิปอะมันจะมีกลิ่นเหมือนกาแฟคั่วแบบอ่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีความขมนิดๆนะคะ แล้วเวลากินกับคุกกี้ตัวนี้คือมัน เข้ากันมากนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาหักคุกกี้ให้ดูกันค่ะ เนื้อข้างในมีความนุ่มหนึบมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ หอมนะคะ มีความกรอบนะคะ ข้างในยังมีความนุ่มๆหนึบๆอยู่นะคะ และที่สำคัญคือกินปุ๊บกลิ่นวานิลา มัน กลิ่นชาเอิร์ลเกรย์กลิ่นแบบ white chocolate อะคือเวลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความแบบเป็นชานมมากๆนะคะทุกคนก็คือเป็นชานมเอิร์ลเกรย์ที่แบบ กลิ่นฟุ้งเข้ามาเลยนะคะ ดีมากเลยอ่ะกินกับชาร้อนๆ เฮ้ยอร่อยมากอ่ะ คือกลิ่นอ่ะมันเสริมกันนะคะทุกคนมันทำให้แบบว่า ขึ้นมาแบบดีมากนะคะ ขอไปจุ่มชานะคะ กลิ่นเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะ หอมโอเคมาก อร่อยมาก ดีมากเลยทุกคน อร่อยมาก หยุดกินไม่ได้ค่ะ <laughs> ถือว่าเป็นการค้นพบสูตรใหม่ที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะไปลองทำตามนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องกินกับชาร้อนๆนะคือแบบมันเข้ากันมากอะทุกคน ดีมากสูตรนี้ปา recommend นะคะให้ทุกคนไปลองทำตามนะคะทำง่ายมากๆนะคะ ดี ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบนะคะแล้วก็ถ้าใครทำตามนะคะอย่าลืมแท็กมะปรางมาใน IG นะคะมาอวดกันบ้างนะคะจะบอกว่าดีมากนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มะปรางด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของมะปรางค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย